ปัจจุบันโรคติดต่อที่เกิดขึ้นใหม่มีการระบาดจากสัตว์มาสู่คน มีแนวโน้มสูงมากขึ้นเรื่อยๆ ตั้งแต่จากสัตว์เลี้ยงในบ้านไปจนถึงบุคคลที่ทำงานเกี่ยวกับปศุสัตว์ โรคติดต่อจากสัตว์สู่คน ส่วนมากมักจะเริ่มต้นจากการระบาดและติดต่อในสัตว์ด้วยกันก่อน จากนั้นจึงแพร่กระจายไปยังคน และอาจกลายพันธุ์จนสามารถติดต่อจากคนสู่คนได้ครับ การติดต่อโรคจากสัตว์สู่คนมีได้หลายวิธี เช่น การสัมผัสกับสัตว์ที่เป็นโรคหรือเป็นพาหะ เช่น คนไปสัมผัสกับค้างคาวหรือหนู การไปสัมผัสกับมูลของสัตว์ที่เป็นโรค ถูกกัดจากสัตว์ที่เป็นโรค เช่น สุนัข แมว กระต่าย บริโภคสัตว์ที่เป็นโรค เช่น นก หนู หมู วัว ทั้งจากการบริโภคเนื้อสัตว์เหล่านั้นโดยตรง และการชำแหละ หั่น ปรุงเนื้อสัตว์เหล่านั้นด้วยมือของเราเองครับ สำหรับสัตว์ที่แพร่เชื้อสู่คนนั้นอาจมีอาการป่วยให้เห็น หรือไม่มีอาการผิดปกติใดๆเลยก็ได้นะครับ เชื้อก่อโรคที่พบได้บ่อยได้แก่ โรคพิษสุนัขบ้า โรคฉี่หนู โรคฝีดาษลิง โรคไข้เลือดออก และล่าสุดที่กำลังเป็นที่สนใจในขณะนี้ก็คือ โรคไวรัสเลวีจากหนูผีครับ หน่วยงานสาธารณสุขไต้หวันได้เผยแพร่และยืนยันไวรัสตัวใหม่คือไวรัสเลวี ซึ่งถูกพบครั้งแรกในประเทศจีนเมื่อปี สองพันสิบแปด ก่อให้เกิดโรคติดเชื้อจากสัตว์สู่คน ผ่านการสัมผัสสัตว์จำพวกหนูผี คนไข้ส่วนใหญ่มีอาการไม่รุนแรงและไม่จำเพาะเจาะจง เช่น ไข้ต่ำ ไอ อ่อนเพลีย อาการคล้ายไข้หวัด โดยทุกคนมีประวัติสัมผัสสัตว์จำพวกสัตว์ฟันแทะก่อนมีอาการ และผู้ป่วยส่วนมากทำงานเกี่ยวข้องกับปศุสัตว์ ยังไม่มีรายงานการติดต่อจากคนสู่คนนะครับ และยังไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตจากโรคนี้ ไวรัสเลวีมีพาหะนำโรค คือสัตว์จำพวกหนูผีจิ๋ว หรือหนูผีอีทรัสแคน ซึ่งเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็กชนิดหนึ่ง สามารถพบได้ทั่วไปตามแหล่งชุมชนของมนุษย์ หรือในบ้านเรือน โดยมีสัตว์จำพวกแมลงเป็นอาหาร อย่างไรก็ดี เรายังสามารถพบไวรัสนี้ในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดอื่นๆได้ด้วยนะครับ เช่น สุนัขในท้องถิ่นที่เกิดการระบาดประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ และแพะประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ เป็นต้น สำหรับสถานการณ์ในประเทศไทยยังไม่พบผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสชนิดนี้นะครับ ปัจจุบันโรคติดต่อจากสัตว์สู่คนอยู่ในการควบคุมของภาครัฐอย่างใกล้ชิด และยังไม่มีรายงานการติดต่อของโรคติดเชื้อจากสัตว์สู่คนอย่างรุนแรง ชนิดที่ควบคุมสถานการณ์ไม่ได้มาก่อน แม้เราจะรักสัตว์มากแค่ไหน แต่สัตว์ก็คือสัตว์ครับ สามารถไม่สบาย เป็นโรค และแพร่เชื้อสู่มนุษย์ผู้เป็นเจ้าของได้ หมั่นสังเกตอาการของสัตว์เลี้ยงในบ้าน พาสัตว์เลี้ยงไปรับวัคซีน และถ่ายพยาธิตามกำหนด และหากสัตว์เลี้ยงมีอาการผิดแปลกไปจากปกติ ควรพาไปพบสัตวแพทย์นะครับ หากมีข้อสงสัยหรืออยากติดต่อสอบถามเกี่ยวกับการระบาดของโรคติดต่อจากสัตว์สู่คน สามารถติดต่อได้โดยตรงที่ศูนย์วิทยาศาสตร์โรคอุบัติใหม่ คณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยครับ